พานบายศรีสู่ขวัญในวันนี้ ล้วนปลาบปลื้มยินดีที่สมหมาย คำอวยพรซาบซึ้งตรึงมิวาย ชื่นใจกายร่มเย็นมิเว้นวัน เพราะท่านคือผู้ผ่านการพิสุทธิ์ เลิศแห่งความเป็นมนุษย์สุดสร้างสรรค์ ขอจงเป็นร่มโพธิ์ทองส่องชีวัน เป็นมิ่งขวัญกัลปพฤกษ์ผนึกพลัง ตราบเท่าที่แสงตะวันพลันฉาบฉาย วานเปล่งประกายแห่งความหวัง ด้วยสองมือแสนละมุนจุนจีรัง แม้ถึงฝั่งวานเหลียวแลแก่ผู้เยาว์ โอ้จากเรือนเหมือนนกที่จากรัง คิดหวนหลังคราใดไม่ห่างเศร้า วอนโอบเอื้อเมตตาอย่าทิ้งเรา คืนสู่เหย้าเชิดชูให้เกริกไกรเอ่ย
Bermohon sembah sembah berhajat, hajat berasal kayangan bumi. Hamba puteri imbas berempah, turun bermalam serata negeri. Oh, sungguh terdengar bukan igauan, akan bertingkah sahut-sahutan. Si anak muda pandang-pandangan, tua melarang dalam senyuman. Malam mengemping terang cahaya, di sekampung asyik bersenda. Walaupun datang dalam bayangan, diri memandang kita berteman. Satu lengan bersatulah kata, dua hati berparulah jiwa. Tiga tentu setia memangku, empat pula sudah bersuku satu.
Mari adik, mari abang, kecil besar tua muda, mari sama kasih sayang, moga hidupkan bahagia. Walau jauh walau dekat, sama-sama muafakat. Datang hanya sementara, entah esok lusa kembali semula. Oh, sungguh terdengar bukan igauan, abang bertingkah sahut-sahutan. Si anak muda pandang-pandangan, tua melarang dalam senyuman. Walau mengembing terang cahaya, di sekampung asyik bersenda. Walaupun datang dalam bayangan, diri memandang pinta berteman. Satu bersatulah kata, dua hati berparulah jiwa. Tiga temu setia memangku, empat pula sudah bersimpu satu. Mari adik, mari abang, kecil besar tua muda, mari sama kasih sayang, moga hidupkan bahagia. Walau jauh walau dekat, sama-sama muafakat. Datang hanya sementara, entah esok lusa kembali semula. Oh mari adik, mari abang, kecil besar tua muda, mari sama kasih sayang, moga hidupkan bahagia. Walau jauh walau dekat, sama-sama muafakat. Datang hanya sementara, entah esok lusa kembali semula.
ค่ะ สุดยอดเลยนะคะน้องๆ โห เป็นการแสดงที่ โอ้เร้าใจมากค่ะอาจารย์
ใช่ครับผม โอ้
โอ้อาจารย์มาด้วยกันหรือเปล่าคะ จากโรงเรียนเดียวกันหรือเปล่าคะ
ผมผมผมกำลังดูว่าคนไหนรุ่นลูกเดียวรุ่นลูกผมอะไรเงี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงเหมือนเดิมนะน้องเมย์นะ
สัมภาษณ์น้องดีกว่านะคะ
อ่า
อ่า ใครเป็นตัวแทนดี เอาคนหล่อแล้วกัน
อายุยี่สิบไปยังเนี่ย
คนหล่อแล้วกัน
แม่ยี่สิบยังฮะเออว่ายังไม่ยี่สิบเลยเนี่ย
อ่า มาจากไหนกันคะ น้องๆ มาจากโรงเรียนอะไรกันคะ
มาจากโรงเรียนวิเชียรมาตุครับ
แล้วฝึกซ้อมกันมานานไหมคะวันนี้ที่มาแสดง
สองสองสามวันครับ
สามวันเห็นไหมแป๊บเดียวเอง
สองสามวันค่ะอาจารย์สนใจ
มืออาชีพมืออาชีพ
ไปฝึกกับน้องๆไหมคะ
ผมไม่ไหวแล้วมั้งครับ
จะได้ไปแสดงที่โรงพยาบาลสงฆ์
ดูแล้วรู้สึกใช้พลังเยอะนะครับเดี๋ยวลองน้องเมย์ลองสัมภาษณ์น้องๆท่านต่อไปเนาะ
อ่าค่ะ น้องๆอายุเท่าไหร่กันคะ
สิบแปดค่ะ
ถูกอีกแล้วนะน้องเมย์
สิบแปดอาจารย์เก่งมาก
ผมบอกแล้วว่ารุ่นนี้รุ่นต่ำกว่ายี่สิบ
โอ้โหเฉียบขาด
ห้ามชวนไปไหนเลย
ค่ะ ได้ข่าวว่าวันพรุ่งนี้สอบด้วย อ่านหนังสือกันหรือยังคะ
อ่านอ่านแล้วครับ
เก่งมาก นอกจากจะมาแสดงให้พวกเราดู ยังมีความรับผิดชอบต่อการเรียน
ต้องถูกต้องนี่เรียนชั้นไหนนะมปลาย
ค่ะ มอะไร มอะไรคะ
มหกนะคะ
มห้าค่ะ
มห้า
อ๋อ ค้าเขากันบางคนก็มห้าบางคนก็มหก
นะ ก็ต่ำยี่สิบทั้งนั้นเลย
ค่ะ เก่งมากเลยค่ะอาจารย์
นะครับก็ในโอกาสนี้นะครับนอกจากพวกเราจะขอบคุณรุ่นลูกๆหรือรุ่นหลานๆนะครับก็ต้องขออวยพรให้พรุ่งนี้สอบแล้วได้คะแนนดีๆ
ค่ะ
แต่ไม่ได้ให้ได้เกรดดีนะฮะให้ได้เกรด A นะครับแล้วก็พกพาความภูมิใจไปให้คุณพ่อคุณแม่ตั้งใจเรียนนะลูกนะมีใครอยากเรียนเป็นแพทย์บ้างไหมคะ
<laughs> ค่ะ
ไม่เอาเลยฉลาดเปล่าเนี่ย้
ติดต่อ โอ
เป็นพยาบาลไหมคะไม่เอาอีก
โอ้
ผมชักงงแล้วอยากอยากถามสักสองคนใครมหกเมื่อกี้มีมหกอยากเป็นอะไรคะ
อ่า อ่าสองคน
อยากเป็นครูค่ะ
อยากเป็นครู
อ๋อ
โอ้โหจะบอกว่าเนี่ยเป็นวิสัยทัศน์อีกสี่สิบปีข้างหน้าเลยนะผมเคยฝันว่าคนที่เรียนเก่งๆนะมีคุณภาพเนี่ยถ้าเป็นครูเป็นแม่พิมพ์เนี่ยบล็อกมันจะคม
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะจะผลิตลูกศิษย์เก่งๆออกมาได้นะให้กำลังใจนะครับอีกท่านหนึ่งลองบอกสักคนครับอยากเป็นอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ เนาะ อยากเป็นพยาบาลหรือเปล่า
อยากเป็นผู้พิพากษาค่ะ
โอ้โหอันนี้สุดยอด
อ๋อ
ได้ลูกได้
ไม่มีใครอยากมาอยู่กรมการแพทย์เลยนะคะอาจารย์
จัดไปจัดไป จัดไป นะครับก็อวยพรนะครับอวยพรให้ทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้นะครับ เพื่อสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณพ่อคุณแม่และวงตระกูลนะครับ พวกเรานะชาวกรมการแพทย์ก็เป็นลุงลุงป้าป้าน้านาอาอานะครับ
ค่ะ
ก็ให้กำลังใจขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วรวมทั้งครูผู้ฝึกสอนด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะ
และมีอาจารย์ด้วยต้องขอบคุณทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
นะชุดนี้ก็เป็นชุดพิเศษครับ ไม่ใช่ชุดที่เราอยากดูนะครับ เป็นชุดที่น้องอยากแสดง
ค่ะอาจารย์
เพราะว่าน้องมีเวลาน้อยนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องสอบด้วยวันพรุ่งนี้
ครับน้องเมย์ตอนนี้เป็นไงฮะเรา